สวัสดีทุกคน อ่า ก็มีหลายคนนะนะ ที่อยากจะรู้เกี่ยวกับชินจิ kagawa ว่าเป็นใครมายังไง มาอยู่ในทีมแมนยูได้ยังไง วันนี้เราจะมาให้อีกท่านหนึ่งเป็นคนอธิบายก็แล้วกันนะ ซึ่งเคยอยู่ทีมเดียวกัน ก็ไปฟังจากปากของเขาเลยนะครับ สวัสดีแฟนบอล efootball สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะครับผม ผมก็จะขอพูดนะครับเกี่ยวกับชินจิ kagawa นะฮะ ชินจิ kagawa นั้นก็เป็นนักฟุตบอลชาวญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงในฐานะกองกลางตัวรุก เขาเริ่มต้นอาชีพกับเซเรโซโอซากะในญี่ปุ่น ก่อนย้ายไปโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ในเยอรมนี ที่นั่นเขาช่วยทีมคว้าแชมป์บุนเดสลีกาสองสมัยติดต่อกัน และในปี สองพันสิบสอง kagawa ย้ายมา Manchester united ด้วยค่าตัวประมาณตอนนั้นก็ สิบหก ล้านปอนด์นะนะ ในฤดูกาลแรกเขาลงเล่น ยี่สิบหก นัด ยิงได้ หก ประตู และทำการแอสซิสต์ไปถึง หก ครั้ง เขามีส่วนสำคัญในการช่วยทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนั้นนะครับผม ถ้าจะให้พูดถึงจุดเด่นของ kagawa นะฮะ เด่นในการครองบอลครับ การจ่ายบอลที่แม่นยำ และการหาพื้นที่ในกรอบเขตโทษ เขาเป็นนักเตะที่ใช้สมองในการเล่น และมีเซนส์ฟุตบอลที่ยอดเยี่ยม หลังจากอยู่กับ Manchester united kagawa กลับไปดอร์ทมุนด์ในปี สองพันสิบสี่ จากนั้นเขาย้ายไปเล่นให้กับหลายสโมสร เช่น เบซิสตัส ตุรกี เรอัล ซาราโกซา ในสเปน พี เอ โอ เค ประเทศกรีซ และซินตรีดอง เบลเยียม ปัจจุบันเขากลับมาเล่นให้กับเซเรโซ โอซากะ ในญี่ปุ่น kagawa ยังเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติญี่ปุ่น โดยลงเล่น เก้าสิบเจ็ด นัด และยิงได้ สามสิบเอ็ด ประตู เขาเป็นหนึ่งในนักเตะเอเชียที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในยุโรปนะครับ และนี่ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับเขาคนนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังในเกมเลยนะครับ ชินจิ kagawa นะครับผม ดูค่าพลังเบื้องต้นนะฮะ นักเตะจะโดดเด่นในเรื่องของ attacking นะครับผม ball control เก้าสิบเจ็ด ครับ dribble เก้าสิบแปด นะครับ แล้วก็ Tight Possession หนึ่งร้อย นะครับ Low Pass เก้าสิบ ครับ booster ที่แนะนำนะครับผมให้เลือกเป็น Technical นะครับ ก็จะได้บวกสี่ค่าพลัง attacking ขึ้นมานะครับผม ถ้าใช้โค้ดแลมพาร์ดก็จะอยู่ หนึ่งร้อยสอง นะครับ ตันที่ หนึ่งร้อยสอง นะครับ และโค้ดอื่นๆก็ตันที่ หนึ่งร้อยสอง เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโค้ดหนึ่ง booster หรือว่าโค้ดสอง booster นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถเลือกใช้ได้นะครับ หลายโค้ดนะครับ และนี่ก็คือชินจิ kagawa นะครับผม นักเตะแมนยูนะครับผมชาวญี่ปุ่นครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันนะครับหลังอัปเดตวันพฤหัสวันนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ